อ่ะได้ตอนเที่ยงครับผม จากสดๆว่าหันก็จะเป็นแบบสภาพนี้แล้วพี่น้องใส่ขอบวงนะ ต้มฮ้อนๆครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ พบกันอีกแล้วครับช่องอีสานเขียวเราครับผม พาพี่น้องมายามปลาไหลแม่มหลังหลังที่เป็นกัน ใส่ไปสองมือแล้วครับพี่น้อง ใส่จุ่มกันไปคือเห็ดปวกนี่แหละ หลังหนึ่งคือเอียงลางงางเนาะมันตัวแล่นเหรียญงานหรอบ่ ลุ้นเบิ่งครับผม ใส่ไป จากหลังหกเจ็ดหลังเนี่ยครับ มีคนมาหลักยามบ่นี่ มันก็เอียงจังสิ เหยื่อก็เป็นบักหอยครับกระดูกไก่ครับกระดูกหมูน้ำ นี่บักหอยครับเอาใบไม้ทับไว้มันลอย โอ้ย ปลาไหลหน่อยหลอดนึงครับพี่น้อง ใส่ไก่กันเลยครับหันหลังหนึ่งฝากกันไปทั้งนั้นสองหลัง เอาตุ่มใหญ่มาใส่น้ำหลังหนึ่งครับ ตุ่มใหญ่ก็บ่ค่อยหมานดอก โอ้ คือเป็นสั่น มึงตุ่มผมคือเป็นสภาพนั่น หลังนี้ใส่ดันครับผม โอ้เห็นตัวแล้วครับ มีม จักตัวล่ะ อันนี้เนี่ยกระดูกหมูครับ เนี่ย ต้มยำขาหมูนะกับกระดูกไก่ครับผม มันก็เข้าดีแต่ว่า สามกับสี่บุ สามแล้วครับ ถิ่มใส่เงี้ยสองหลังนั่นคือเป็นสันเนาะเนาะ ลมไม่นี่ละบ่ออก เบิ่งสภาพสองหลังนี่แหละพี่น้องมัน มันคืออะไร ตุ่มผมบุ่มหมดเลยวะ ว่าหมาเด้อ บ่ถือกับตุ่มไง ผู้ใดมาเฮ็ดตุ่มข้างหน่อยวะ วะ มันเป็นคนก็เป็นหมามัน อันนี้เอาบอกหอยไปตั้งในเลยครับ ไป อิหยังวะ โอ้ย ตุ่มเลยบุบไปเลยพี่น้อง แต่ว่ามันกระดัดขึ้นได้ครับมันบ่ห่างบ่พังหรอก สี่หลังได้สี่ตัวครับผม เดี๋ยวไปฟังพุ่นสามหลังครับ เดี๋ยวอ้อมต้องอ้อมพุ่นยางอ้อมกันครับ หอดอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับพี่น้อง สามหลังอันนี้ใส่เล่นๆนะครับบ่ใส่แบบหวังได้เด้ ผมบ่ได้แต่งงาแต่งอย่างเลยเด้ยัดลง คือว่าเขาบ่เขากะซ้ำแต่บัดนั้นยังหมานอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดเหยื่อดีๆมาใส่อยู่ครับใส่แบบเอาแท้เลยเด้ เดี๋ยวไปหากระปูกันครับผม ต้องไปก้นกระปูมาตำใส่ดินจอมปลวก แล้วก็มาใส่ไข่พร้อม เต็มสูตร เงียบปิด บ่ได้ตึงบันนี้นะบ่จากสามหลัง ไปเอา ย่างกันพี่น้อง โอ้เมื่อย บรรยากาศเช้าๆครับผม ก่อนเหตุงานพี่น้อง โมงน้อยๆใกล้สองโมงแล้วล่ะ ไอ้จูว่างนะครับช่วงนี้คิวว่างครับผม อยู่ไสล่ะ โอ้นี่ ประตูนกไก่นาไหม ได้ยินมาพี่น้อง เสียงนกไก่นามันหายมา จึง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 หนักหนัก เอาตัวหนึ่งครับผม อันนี้เนี่ยกระดูกหมูนะแม่งเต้ากินจนหล่อนหมด หนึ่งตัวครับสวยๆรุ่นบักคูณ ไปอีกหลังสุดท้ายครับทั้งหน้าพุ่นละ ฝนกับบ่แห้งเดียวดอกพี่น้องบ่ทันตกอีกอยู่ ตกทีเดียวแต่ฝนละบ่ตกอีกจักเทียบัดนี้มีแต่ฮ้อนครับ หมุนปลาได้บัด เอาเดี๋ยวเบอร์โทร ติดต่อสั่งตุ่มก็ได้บอกตอน ไปเทปอะไรเนาะพี่น้อง หลังละร้อยสิบบาทครับรวมค่าส่ง เดี๋ยวจัด เนี่ยมันเบิดแล้วมันมีเต้าหน่อยเจาะกินเบิด ไปสรุปยอดเท่าครับผม ไปหมานอยู่สามหลังครับผม ตัวเป็นไงครับปลาไหลสานี่ ไม่ไงมันเอาไปกินเบิดแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันอยู่เตาเลย ปลาไหลได้มาแหล่เด้อ นี่หมันก็มูครับผมสาม ขนาดไม่เตาใส่พร้อม ได้บักหลาย เอาบ่เอาดอก ลงมา หาแต้มงามๆครับพี่น้อง รุ่นซ้ำนี่แหละกำลังแซ่บตัวใหญ่หลายก็บ่แซ่บปลาไหลก็ได้ รุ่นนี้กำลังกระดูกกรอบพี่น้อง เอาสนใจตุ้มติดต่อกันเข้ามาได้ครับผม หลังละร้อยสิบบาทรวมค่าส่ง มีแต่โอนนะครับบ่มีเก็บปลายทาง แล้วก็ ใส่ก็เป็นแบบนี้เนาะ งาหักงาพังรับประกันครับผมส่งเคลมฟรี เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมไม่มีอย่างไร ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด หก เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ ครับผม อีสานเขียวเท่านั้น หรือแอดไลน์เบอร์นี้เลยครับผมพี่น้อง ไป นี่แหละ โอ้ยมาลักยืนตั้งหลังหนึ่งไว้เนี่ย <laughs> ไปผมขอบคุณทุกการติดตามทุกซับทุกเลย สวัสดีครับผม
หัวจิงไคร้แต่หัวตะไคร้ แต่ใบมะกรูด
อ่ะได้ตอนเที่ยงครับผม จากสดๆว่าหันก็จะเป็นแบบสภาพนี้แล้วพี่น้องใส่ขอบวงนะ ต้มฮ้อนๆครับผม ใส่ใส่ใบตูไทยบ้างเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หมดแดงบ้างครับ เบิดเมียง <laughs> เอาเดี๋ยวพักเที่ยงแล้วครับผมขอกินข้าวกันด้วยพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปไม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม ไม่กันสั้นก็ไม่ได้ใส่เลยพี่น้อง ไปสวัสดีครับ